ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นเช่นไรบ้างฮะสถานการณ์น้ำบึงบอระเพ็ด
ครับผม ก็เตรียมรับมือครับกับเอลนีโญที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติพร้อมคณะครับลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในบึงบอระเพ็ดและการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยแล้งเอลนีโญพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่บริเวณปากคลองบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ครับดรสุรศรีกิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ได้มีการลงตรวจสามจุดคือที่บริเวณปากคลองบอระเพ็ดประตูดำและฝายบางปองเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในบึงบอระเพ็ดและเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยแล้งเอลนีโญพร้อมทั้งระดับน้ำในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยสถานีวัดน้ำซีสองเมืองนครสวรรค์เจ้าพระยามีอัตราน้ำไหลผ่านครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคิดเป็น ห้าสิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้บึงบอระเพ็ดมีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ครับแน่นอนนะครับว่ากรมชลประทานมีแผนพัฒนาฟื้นฟูบึงบอระเพ็ดออกเป็นสี่ด้านนะครับได้แก่การบริหารจัดการน้ำนะครับการเข้าใช้ประโยชน์การแก้ไขปัญหาภัยแล้งสร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับคุณภาพตะกอนและรักษาระบบนิเวศและจัดการน้ำท่วมบรรเทาอุทกภัย